อยากได้เท่าไหร่วันนี้ พ่อพี่นี่เป็นเซียนพระแน่ๆเลย มีใบฝอยด้วยเหรอ ชอบตรงนี้แหละเป็นลูกศิษย์วัดโพนิมิตรขอประวัติพ่อทูลให้ผมหน่อยได้ไหม
ประวัติ
เชิญครับ เดี๋ยวมันแข่งเดี๋ยวมันเปิดแข่ง
ก็เปิดแข่งซื้อไปเลย
มันซื้อไปเลยมา ครับ เอา ไปโดนหมาญี่ปุ่นกัดมานะ
จักรยานล้มครับ
ออกกำลังกายอันตรายเท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่วันนี้
เอา 45,000กันครับ
45,000รับยอดมา นี่แตะเด้งก่อน
อันนี้อาจารย์นองวัดไซขาวรุ่นแรกครับปี 14เพราะผมบอกว่าตะกรุดมันต้องม้วนสองรอบครับอาจารย์ ของมันมีของเก๊มาตะกรุดมันจะม้วนรอบเดียว
พ่อพี่นี่เป็นเซียนพระแน่ๆเลย
เพราะผมสมัยก่อนซ่อมตู้ม้าครับ
เอาถุงใส่เอาถุงใส่
ค่ะได้ค่ะได้
เอาถุงใส่
ซ่อม
ตู้มา
ตู้ม้าแต่เป็นตู้ม้าไม่ใช่แบบคอมพิวเตอร์แบบทุกวันนี้เป็นตู้ม้าแบบไฟฟ้าเป็นตู้ไม้อะครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ไปซ่อมเขาก็
หนูใส่
อ่า
จะให้เป็นแบบว่า
ล้วนได้ไหมคะ
ให้พระให้อะไรมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาก็
เขียนว่าเท่าไหร่คะ
อันนี้เท่าไหร่วะฝนวะ อันนี้มันเมื่อกี้อะไรวะ 4,000 วะ
สี่นะ
4,000 นะ
เหรียญพลาสติกนั่นเป็นรุ่นแรก95ครับปี95
คราวนี้ไอ้พลาสติกรุ่นแรกเป็นยังไงอะมันคือคำถาม
<laughs> เพราะเห็นเขาบอกว่ามันจะมี รุ่นที่รุ่นแรกเนี่ยเป็นหลังสวัสดิกะรุ่นสองมันจะเป็นคุดอะครับ
ไอ้คนพูดมันได้สร้างเปล่า
คุดแบบ
มันคือประเด็นไง
<laughs>
ประเด็นคือไอ้เราเห็นหลายแบบก็กำหนดมาว่าจะเล่นแบบไหนตั้งทฤษฎี แบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยไง
มีนี่ครับของพ่อโอภาสี
บางอันแล้วก็เจอเก๋าเลย อันนี้ปีอะไรเอ่ย
น่าจะ97หรือเปล่าครับอาจารย์97หรือ98ราวๆเนี่ยครับ
มันคือปัญหา แก่ปู
นี้สมเด็จโตปี11ครับ
อันเนี้ย
หลวงปู่นาค อันนั้น ปี15ครับวัดโคนอนแต่ว่าเป็นพิมพ์จิ๋ว
เข้าใจเข้าใจอย่างนี้เข้าใจใช่ไหม
ครับปู่หินอันนี้ก็ปู่หินครับ
โอเค ยุนใหม่ มีตะเข็บ
ครับ
นี่ปีไหนเนี่ย เหมือนห้วยมงคลเลย
ไม่รู้ของที่ไหนครับแต่ว่าใต้ฐานฝังอะไรไม่รู้ครับ
แท้ ฝั่งเม็ดแร่อะไรครับ พระบ้านพี่เยอะเยอะมากนะผมบอกให้
อันนี้เป็นพระย่อยๆ อันนี้เป็น หลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทรครับ
เป็นลูกศิษย์วัดโพนิมิตรขอประวัติพ่อทูลให้ผมหน่อยได้ไหม
ประวัติพ่อทูลเหรอครับ
ถามพ่อพี่หน่อยประวัติพ่อทูลท่านเก่งมากนะผมจะบอกให้ท่านโคตรเก่งเลยเนี่ย แต่เราไม่รู้จะเผยแพร่บารมีท่านยังไงเพราะว่าเรา
ท่านเป็น พระอุปัชฌาย์ท่านคือสมเด็จนวมอะครับวัดอนง
ท่านเก่งไงเรารู้แต่ว่าท่านเก่ง
อันนี้มีฝังตะกรุดทองคำหมดเลยครับ
ปูโต๊ะเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็น
พอไหว
หลวงพ่อสวัยครับ
พอดี
แต่ว่าฝังตะกรุดทองคำมันจะมีฝังตะกรุดกับไม่ฝังครับอันนี้ฝังหมดเลย
ใช่ พอไหวท่านเก่ง เอาปลาขาว
อันนี้ปี35ครับหลวงพ่อแพรเป็นย่อยๆครับอาจารย์
โอเคชอบเลยมา
ก็ อันนี้เป็นปี15แต่ว่าอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ
ของ
วัดโคนอนครับอันนี้มีใบ
อ๋อ โอเคดิมีใบฝอยด้วยเหรอ ชอบตรงนี้แหละ ชอบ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 ใส่มัด
อันนี้เป็นเหรียญย่อยๆครับ วันนั้นเห็นอาจารย์พูดถึงหลวงพ่อฉาบผมก็เลยเอามา2เหรียญแต่ว่าเป็นรุ่น4ครับปี 36
แล้วสีสาครเหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรุ่นแรกจะแพงนะ
ใช่ครับรุ่นแรกซึ่งน่าจะเป็นหมื่นแล้วครับ
รถฉาบวัดศรีสาคร รุ่นสองยังแพงเลย
เหรียญที่ทันท่านรู้สึกจะมี4รุ่นนะครับรุ่น4ที่ทัน
เฮ้ยจริงๆแกเพิ่งมรณะไม่นานไม่ใช่เหรอ รุ่นแรกเองรุ่นสุดท้ายแกยังทำหล่ออยู่เลยหล่อปากก้ารูปเหมือนปั๊มอะ
อ๋อเหรอครับไม่แน่ใจแต่รุ่น4นี้จะเป็นปี36ครับ
ฮะ 30,000ได้ไหม
อืม
เพราะมันจะย่อยเยอะนะ
ครับ
เมื่อวานแอดมินผมจะตายไอ้บินบนเลย
สั
เพราะมันจะพาย่อยไง
ก40,000ไหมครับอาจารย์อย่างองค์เนี้ย
นะ
ผมขายในกลุ่มไปครับก็ประมาณ 2,000 2,500
อ่ะ โอเค
แต่ว่าในกลุ่มเนี่ยมันจะยากตรงนี้เขาจะเหมือนกับกลัวเราจะไม่ส่งพระให้หรืออะไรเงี้ยครับเขาต้องให้เราส่งพระไปก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไร
มันก็เลยจะขายได้ทีละองค์ทีละองค์
โอเค 40,000
ครับ
ซื้อให้เพราะผมคือได้กำไรกับพระพี่ชุดที่แล้ว
<laughs> ขอบคุณมากครับอาจารย์
โอเค จบ
ครับ
นะเราก็ต้องจำว่า
<laughs>
เราเคยได้ กำไรมาเราก็ต้องชดเชยให้ไปเลขบัญชี
ไทยพาณิชย์นะครับ
โอเค
ซื้อ
40,000 บาทใช่
ซื้อสี่ยศนะครับ
นั่นเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณครับมาไวเคมไว40,000เก็บใส่กล่องเร็วครับ